ครับคนเมนเอวานาย,ยินด,ดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวเอวานายเอวนายเป็นธุรกิจเครือข่ายที่มาแรงมากเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าที่นี่ก็มีการซื้อซ้ำ80-90%นั่นหมายความว่านะฮะตู้การซื้อซ้ำเนี่ยก็คือจะนํามาคํานวณในแผนรายได้ทําให้คนที่เป็นผู้บริโภคทําให้คนที่เป็นนักธุรกิจอยู่แล้วนะครับเกิดรายได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ที่สําคัญนะครับที่นี่ก็จะมีระบบด้วย ก็คือ OLM นะฮะตัวนี้เป็นออนไลน์เลเวอร์มาร์เก็ตติ้งทางบริษัทเนี่ยก็จะมีระบบช่วยส่งเสริมสมาชิกในการทําธุรกิจในรูปแบบของก็คือออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ด้วยเป็นเครื่องมือที่ตอบจอยู่มากๆสาหรับคนที่ไม่เก่งคนที่ไม่มีประสบการณ์นะครับก็ประสบความสำเร็จมากมายก็มีหลายท่านด้วยกันบางคนก็อาจจะมีไรายได้หลักพันต่อวันนะครับหลักหลายพันต่อวันหลักหมื่นก็มีต่อวันนะครับเกิดขึ้นมากมาย ด้วยระบบที่สุดยอดนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราเองเนี่ยอยากมีรายได้แบบพี่เราเนี่ยเราจะต้องทํำยังไงนะครับสิ่งแรกเนี่ยเราก็ต้องเป็นหุ้ส่วนกับเอวนาค่อนนะครับวิธีการเริ่มต้นกันแบบง่ายๆเลยที่นี่เพียงแค่ซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นเนี่ยเราก็เป็นสมาชิกได้ทันทีเลยนะฮะเพียงแค่ใช้บัตรประชาชนแล้วก็บัญชีธนาคารแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับเท่านี้ทุกท่านก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วนั่นเองข้อดีเลยนะครับที่นี่นะจุดเด่นเลยนะครับ1 ไม่มีค่าสมัครสมาชิก 2. ก็คือไม่ต้องรักษายอด 3. ไม่ต้องต่อ,อยุสมาชิกตลอดชีพเลยนะครับท่านก็จะกลายเป็นเมมเบอร์นะครับสิทธิประโยชน์ของเมมเบอร์มีอะไรบ้างนะครับขอ้อ1เลยนะครับท่านก็จะได้เว็บไซต์จากทางบริษัทนี่มูลค่า1 0,000บาทในการเริ่มต้นธุรกิจในการแชร์ไปบนโลกโซเชื่อต่างๆนะครับแบบที่2นะครับท่านก็จะสามารถซื้อสินค้าในเอวไนทุกชิ้น แล้วก็จะได้รับส่วนลดนะครับ50-80%ตลอดชีพเลยและข้อดีเลยนะครับทุกครั้งที่เราซื้อผลิตภัณฑ์นวันนันแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีคะแนนที่เรียกว่า PV ซึ่งนะครับเราสามารถที่จะสะสมเพื่อขึ้นตำแหน่งได้แต่ยังไม่เกิดไรายได้นะนะครับยังทำเงินไม่ได้ถ้าท่านเป็นหนึ่งคนที่อยากดูแลสุขภาพได้ทั้งสุขภาพด้วยได้ทั้งธุรกิจเหมือนอย่างรุ่นพี่เราเลยนะครับแล้วก็ต้องอัปเกรดมอยู่3แพ็พคเกจเท่านั้นอัปเกรดได้เลยนะครับแล อ่าก็คือทําเงินได้เลยก็คือตําแหน่งแรกเป็นตํแา S, ตแหน่งไซส์เอสตำแหน่ง2ก็คือ M ตํแาแหน่ง3คือไซส์แอนะครับสามตำแหน่งรวดสามพ็กเกจแบบนี้แหละให้ท่านเลือกเลยนะครับซึ่งแต่ละพ็สเกจก็แตกต่างกันก็คือเรื่องของรายได้ไปดูตําแหน่งแรกครับพ็กเกจไซส์เอนะครับก็คือ300 PV 300 PV มาจากไหนก็มาจากการซื้อสินค้าเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่1,800บาทขึ้นไป เราก็จะเป็นตำแหน่งซูเปอร์ไวเซอร์หรือว่าตำแหน่งไซเอสนี่แหละครับเราสามารถทำเงินสูงสุดต,ต่อวันตำแหน่งนี้นะสองพต่อวันครับแล้วถ้าเป็นมเนเจอร์หนึ่งพันห้าร้อยพีวีและตำแหน่งไซเอ็มทุกท่านสามารถทำเงินสูงสุด1 0,000ต่อวันแล้วถ้าเป็นลีดเดอร์สามพันพีวีไซเอลเนี่ยนะครับทุกท่านสามารถทำเงินก็คือ20,000ต่อวันนะครับสองหมต่อวันแล้วก็มีโอกาส สร้างไรายได้จาก 20,000- ถึง40,000ต่อวันเหมือนอย่างรุ่นพี่เราเลยนะครับและข้อดีนะครับก็คือไม่ต้องรักษายอดเลยสิ่งแรกก่อนนะครับท่านต้องเริ่มต้นให้ได้ก่อนเลือกก่อนว่าท่านอยากมีรายได้เท่าไหร่นะครับพิกเกตไซส์เ0 0 0นะครับไซส์ M 1 0 0 0 0ไซส์แดีที่สุดคือ2 0 0ห0ต่อวันเลือกเลยครับโอเคนะครับถ้าท่านเลือกเสร็จแล้วนะครับท่านก็จะมีโอกาสรับรายได้5ช่องทาง จากบริษัทเอวไนนะครับข้อ1คือโบนัสจากกำไรขายปลีกนะครับหนึ100่งรถึงร้อยิบเปอร์เซโบนัสแนะนำหน0่งร้อยถึงร้อบรข้อที่สนะครับโบนัสบริหารทีมคํานวณทีมอ่อนเนี่ยหกของ PV วีนะแล้วก็ข้อที่สี่นะครับโบนัสแมทชิ่งสามสิบเปอแล้วก็ข้อที่หโบนัสออเซลหจากยอดขายทั่วโลกนะครับไปดูข้อแรกนะครับหโบนัสจากการขายปลีกนะครับก็คือ1 0 0่งรถึงร้อ์ สำหรับท่านที่ชอบขายแล้วชอบได้กําไรเยอะๆเลยนะครับท่านก็จะสามารถได้กําไรสูงถึงร้อยถึงร้อแล้วถ้าคนที่ไม่ชอบขายมีหรือเปล่ามีแน่นอนนะครับก็คือชอบขยายนะครับชอบที่จะส่งต่อบอกต่อเพื่อนๆคนที่เรารักนะครับให้เขามาซื้อของตรงจาก, e เ,ากจอเ,าาเอวนาย伊伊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 伊0伊伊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 ่伊伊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 ่伊น伊伊伊伊伊伊伊้伊ค่าแนะน伊伊伊伊 สูงถึง100่งถึงร้อยเเลยทีเดียวมันเยอะมากๆเลยนะครับคำนวณแบบไหนไปดูกันนะครับก็คือเขาจะจ่าย3ชั้นด้วยกันก็คือชั้นลูก100%ของ PV ชั้นหลาน10%ของ PV ชั้นเหลนแล้วก็10%ของ PV แบบนี้100%ของ PV เป็นยังไงนะครับสมมติว่าท่านเองเนี่ยแนะนำแพ็กเกจซูเปอร์ไวเซอร์สามร้อยพีเนี่ยท่านก็จะได้300บาทนะครับท่านแนะนำเมนเจอร์หนึ่งพันห้าร้อยพีวีท่านก็ ถ้าแนะนำลีดเดอร์3 0 0 0 pv ท่านก็จะได้3,000บาทง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแต่เงื่อนไขในการรับรายได้โบนัสค่าแนะนำเนี่ยก็ต้องไปดูก่อนว่าท่าน่ะเลือกแพ็กเกจไหนมาอันนี้แหละครับซึ่งบอกว่าให้ท่านเลือกเลยว่าท่านต้องการรายได้เท่าไหร่ท่านเลือกเลยถ้าท่านเป็นซูเปอร์เวนเซอร์นะครับเขาก็จ่ายเป็นแค่หนึ่งชั้นเท่านั้นคือชั้นลูกชั้นที่ท่านน่ะแนะนาตรงแล้วถ้าเราเป็นมินิเจอร์จ่าย2ชั้นครับชั้นลูก100%ของ P v ชั้นหลาน10%ของ pv แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเราเป็นลีดเดอร์ล่ะครับท่านก็จะได้นะครับโบนัสค่าแนำถึง3ชั้นด้วยกันก็คือชั้นลูก100%ของ PV ชั้นหลาน10%ของ PV แล้วก็ชั้นเหรนอีก10%ของ PV แบบนี้สมมุตินะครับว่าถ้าเราแนะนำตรง10คนก็คือแนะนำชั้นลูกะ10คนเห็นไหมครับ10คนเนี่ยก็มีคนรู้จัก,จกอยากเปลี่ยนชีวิตก็ประชาสัมพันธ์ส่งต่อคนละ10ก็จะเป็นชั้นหลานก็คือ100คนเห็นไหมครับ100คนส่งต่อคนละ10นะฮะก็เป็นชั้นเห 1,000คนแบบนี้ถ้า1000คนเนี่ยสมมตินะ1 0 0 0คนที่เราเห็นตรงนี้ถ้าเขาเป็นลีดเดอร์3,000 pv เนี่ยนะครับเราก็จะได้ด้วย10%คือ300บาทต่อคนต่อรหัสนะครับคูณด้วย1000คนที่เป็นลีดเดอร์เนี่ยนะครับก็คือ300คูณด้วย1000ท่านจะมีรายได้สูงถึง3 0 0แสนบาทเลยทีเดียวสุดยอดมากเลยข้อนี้นะครับและข้อเด่นเลยก็คือแนะนำได้ไม่จำกัดแล้วก็ที่สำคัญนะครับแนะนำมากรวยมากแล้วก็ไม่ต้องรักษาย,ยอดตลอดชีพเลย รายได้ข้อตัดไปนะครับเป็นไรายได้โบนัสบริหารทีมอ่อนนะครับ60%ของ PV ของเราก็จะเป็นโครงสร้างของเปนเนลี่2สายงานทำไมต้องเป็นเปเดลี่เพราะว่ามันง่าย1เลยนะครับ2ช่วยเหลือกัน3ทุกท่านไม่ต้องทำงานหนักทำเพียงแค่2สายงานเท่านั้นก็คือทีมซ้ายแล้วก็ทีมขวาแบบนี้วิธีการคำนวณก็คือระบบก็จะไปจับนะครับฝั่งที่มีคะแนนน้อยกว่าเรียกว่าทีมอ่อนคูณด้วย60% เป็นรายได้ให้กับท่านอย่างเช่นวันนี้นะครับทีมอ่อนเกิดขึ้นนะครับฝั่งป้ามือเนี่ยนะครับหนึ 100, PV, ่งแสนพีวีเห็นไหมครับทีมแข็งเกิดขึ้น1นึ0 0 0สนห้าหมื่นพแบบนี้ระบบก็จะไปจับเลยคูณด้วย60%นะครับก็คือตัดฝั่ง1นึ0 0 0สนพีฝั่ง1นึ0 0 0สนห้าหมื่นพก็ตัดออกอีก1นึ0 0 0สนพีวแต่คำนวณน,นะครับเหลืออยู่ห้าหมื่นพีวีเก็บไว้ไม่ล้างทิ้งนะฮะหนึ่งแสนพีวีคูณด้วยหกสิบเปอร์เซ็นต์ท่านก็จะมีรายได้หนนกหม ท่านอยู่ตำแหน่งไหนท่านอยู่แพ็กเกจไหนเห็นไหมครับถ้าเราเป็นตำแหน่งไซเอตำแหน่งแรกเลยนะครับท่านก็จะได้รับนะครับวันนี้มา6 0,000ใช่ไหมท่านก็รับเพียงแค่2,000เท่านั้นครับแล้วถ้าเราเป็น M นะครับรับ1 0 0 0 0ต่อวันถ้าเราเป็นลีดเดอร์ไซแอนะครับท่านก็รับอยู่ที่2 0,000ต่อวันถ้ามาแบบนี้ทุกๆวัน30วันต่อเดือนเนี่ยท่านก็รับถึง0 0 0 0 0บาทต่อเดือนเลยทีเดียวโดยที่ไม่ต้องรักษายอดพอใช้หรือเปล่าครับ ่านะครับไม่พอใช้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาจะจ่ายให้ท่านเพิ่มอีกอนะครับที่นี่ก็จะมีเงื่อนไขในการรับไรายได้เพิ่มโดยการขึ้นตําแหน่งนะครับเงื่อนไขง่ายมากจากทางบริษัทนะครับเริ่มต้นจากตําแหน่งสตาร์พระสตาร์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนถึงตําแหน่งก็คือ KD หรือว่า i ิงได a อนต์นะครับตำแหน่ง King d i a m o ต d นะครับก็รับสูงถึง40,000ต่อวันหรือว่า30วันต่อเดือนเนี่ยก็คือ1ล้าน200,000บาทต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องรักษายอดเลย ตอนนี้ก็มีคนที่ประสบความสําเร็จนะครับทำได้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโครงสร้างของไปรีก็คือง่ายไงครับทำให้ทุกท่านประสบความสําเร็จที่เร็วเพียงแค่ท่านเจอซ้าย1คนขวา1คนท่านก็ประสบความสําเร็จได้แล้วนั่นเองนะครับข้อเด่ดนอีกข้อหนึ่งเลยก็คืออะไรครับก็คือนับคะแนนลึกไม่จํากัดจํานวนชัน้นอย่างเช่นวันนี้นะครับเอวไนก็ขยายสาขาไปหลายประเทศแล้วนะครับสมมุติว่านะครับทีมงานเราเนี่ยอยู่กัมพูชา1คนที่เป็นผู้นํา อยู่ที่สปลาวอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้นำนะครับเขาขยายธุรกิจซ้ายแล้วก็ขวานะครับท่านก็มีโอกาสประสบความสําเร็จแล้วก็รับ1นล้านสองแสนบาทต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องรักษาย,ยอดเลยท่านก็รับแบบเต็มเต็มไปเลยนะครับนี่คือโบนัสบริหารทีม60%นะครับข้อที่4นะครับเป็นโบนัสแมทชิ่ง30%คํานวณจากรายได้ในการบริหารทีมของเจน1ที่เป็นลูกเราเจน2ที่เป็นหลานเราแล้วก็เจน3ที่เป็นเลนเรานะครับก็คือชั้นละ10% ถึงบอกว่าถ้าเราแนะนําเยอะท่านก็รวยมากมารวยคนนี้ด้วยกันนะครับอ่าก็คือถ้าสมมติว่าเจนหนึ่งของเราเนี่ยนะครับรวมทั้งหมดมีกี่คนก็แล้วแต่เขามีรายได้าจากการบริหารทีมหกสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งแสนบาทสมมตินะรวมกันแล้วท่านก็จะได้สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ 1, หนึ่งหมื่นบาทเห็นไหมครับหลานเรามีรายได้าจากการบริหารทีมหกสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งแสนบาทท่านก็ได้ด้วยสิบเปอร์เซ็นต์คือหนึ่งหมื่นบาทเหรีเราก็เช่นเดียวกันนะครับมีรายได้าจากการบริหารทีมรวมทั้งหมดแล้วสมมตินะหนึ่งแสนบาท เราก็ได้ด้วย10%ก็คือ1 0,000บาทสรุปวันนั้นน่ะท่านจะมีรายได้3 0,000บาทในวันนั้นเลยรายได้ข้อนี้นะครับก็อยู่ที่เรานะเพราะว่าจะต้องมีการรักษายอดตามตำแหน่งด้วยนะครับก็คือ200 pv ถึง400 pv นะครับท่านก็รับรายได้ข้อนี้แล้วนั่นเองอะนะครับแล้วก็ที่สําคัญจุดเด่นก็คือโตข้างเดียวก็เกิดรายได้แล้วก็วันนั้นข้อถัดไปก็คือเป็นออเซล์นะครับจากยอดขายทั่วโลก6%นตะฮะตำแหน่งไดมอนด์รับ2%นตนะครับตำแหน่ง รับเปอดมอนรับ4%แล้วก็ตำแหน่งคิงไดมอนรับ6%จากยอดขายทั่วโลกนะครับตอนนี้ก็มีทุกตำแหน่งเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยแผนเอวานไม่ใช่แผนรายได้อย่างเดียวเป็นแผนที่ทุกคนทําได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนถ้าเราไม่หยุดนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็เรื่องของรายได้นะครับก็คือคํานวณน,นะครับเที่ยงคืนระบบก็จะตัดคํานวณเป็นรายได้นะครับให้กับเราลุ่งเช้าเนี่ย รุงเช้าก็เรียกว่า e เครดิตนะครับเป็นไรายได้ให้กับเรา e เครดิตนี้ไปทําอะไรได้บ้างครับก็สามารถที่จะซื้อสินค้าะนะครับได้เลยทันทีเลยแล้วก็ท่านก็สามารถขายายธุรกิจได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เงินล่ะนะครับไม่เป็นไรครับระบบก็จะดูแลให้วันพฤหัสนี้มีไรายได้เท่าไหร่นะครับจะถูกคํานวณเพื่อไปจ่ายวันพฤหัสถัดไปนั่นเองหลังจากที่เรามีไรายได้นะครับยังไม่พอนะครับบริษัทก็จะทริปท่องเที่ยว ฟรีนะครับเที่ยวนาด้วยแล้วข้อที่สําคัญต้องบอกว่าการที่เราเองเนี่ยนะครับจะไปต่างประเทศนะครับอ่าสักครั้งหนึ่งไปเที่ยวเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยสําหรับคนที่ทาธุรกิจคนที่ทํางานอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้เอวนายทุกท่านมีรายได้ยังไม่พอนะครับตามบริษัทจัดฟรีเลยนะครับเที่ยวให้กับท่านด้วยอ่าที่ต่างประเทศด้วยนะครับอย่างนี้เลยนะฮะเอวนายนะครับเป็นธุรกิจกระแสแรงที่ครบองค์ประกอบ นะครับนานๆครั้งเนี่ยเราจะหาธุรกิจที่มีการจดทะเบียนเป็นหลักร้อยล้านเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าหายากมากๆทำให้คนที่ไม่เก่งนะครับคนที่ไม่มีประสบการณ์ก็ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วอ่านี่คือต้นแบบความสำเร็จที่เกิดขึ้นมากมายอ่าสมาชิกก็มีรายได้หลักพันหลายพันหลักหมื่นก็มีนะครับหลักห้ายหมื่นก็มีนะครับนี่คือต้นแบบความสำเร็จสิ่งแรกเองนะครับเราก็ต้องเริ่มต้นก่อนเริ่มต้นให้ได้นะครับอย่ามีข้ออ้างถ้าท่านเป็นหนึ่งคนที่อยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆ เริ่มต้นเลยว่าท่านอยากมีรายได้เท่าไหร่ไซเอนะครับสองพต่อวันไซแอลสองหมต่อวันนะครับโดยที่ไม่ต้องรักษายอดเลยเลือกได้เลยครับผลิตภัณฑ์ของเราคือเป็นนูทราเซอร์ติคอนนะครับป้องก,กันโรค NCD ดหรือว่าโรคเสื่อมนั่นเองและก็ที่สําคัญท่านก็จะเป็นผู้ประกอบการ100%เซครั้งเดียวตลอดชีพเลยนะครับผลลัพธ์เยอะที่สุด2 0,000ต่อวันนะฮะเลือกเลยครับนั่นคืออนาคตของเรานั่นคือเครื่องมือของเรานะครับ จุดเด่นของธุรกิจเอวานายข้อที่1เลยนะครับเรามีโรงงานผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐาน AK เคที่โปรนะครับมีโรงงานผลิตเองด้วยนะครับแล้วก็ที่สําคัญนะครับผลิตภัณฑ์ก็มีคุณภาพสูงเพราะว่าผู้บริโภคใช้แล้วก็ประทับใจแล้วก็ที่สําคัญนะฮะผลิตภัณฑ์ก็ราคาเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นทําให้คนที่เป็นลากย่าคนทั่วไปสามารถที่จะจับต้องได้แล้วก็ที่สําคัญก็มีการซื้อซ้ํา 80- 9 0วันนี้คําถามก็คือว่าถ้าผลิตภัณฑ์ไม่ดีจริงเนี่ย ถามว่าจะมีการซื้อซ้ำหรือเปล่าครับไม่มีอย่างแน่นอนแต่วันนี้เอวนายพิสูจน์แล้วว่ามีการซื้อซ้าสูงถึง80%ทําให้คนที่ดูแลสุขภาพคนที่เป็นนักธุรกิจอยู่แล้วนะครับเกิดรายได้นะครับอย่างที่เราเห็นใช่ไหมครับและข้อดีคืออะไรครับไม่มีค่าสมัครสมาชิกก็ไม่ต้องต่อ,อยูมสมาชิกไม่ต้องรักษายอดแล้วก็จดทะเบียนหลักร้อยล้านเร็วๆนี้ก็จะเพิ่มเป็น200ล้านเลยวันนี้เราจะหาธุรกิจในเมืองไทยเราเนี่ย ที่จดทะเบียนเป็นหลักร้อยล้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนี่คือโอกาสของทุกท่านนะครับการที่เข้ามาก่อนโครงสร้างเปนนลี่นั่นคือโอกาสครับรีบตัดสินใจด่วนเลยนะครับสะสมขึ้นแหน่งได้ไม่จํากัดแล้วก็ที่สําคัญไม่ต้องรักษายอดนะครับท่านก็มีโอกาสรับรายได้สูงถึง1นึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือนเลยทีเดียวฟังไม่ผิดเลยนะครับหนึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือนตอนนี้มีคนทําได้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ก้าคือเป็นโมรดกได้อย่างแท้จริงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไม่มีค่าสมาัครสมาชิกแล้วก็ไม่ต้องต่อ,อยุสมาชิกแล้วก็ไม่ต้องรักษายอดด้วยนั่นเองไหมครับทาให้ท่านเองเนี่ยส่งต่อได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับนี่คือนะครับเป็นเครื่องมือที่จะผลิตเงินหรือว่าเปลี่ยนชีวิตเราอย่างแน่นอนเมื่ออยา่างลูกที่เราเป็นเรื่องของโอกาสเอวนายก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะเติมเต็มชีวิตของทุกท่านะนะครับถ้าหาคนที่แชร์คลิปนี้ให้กับท่านด้วยเลยนะครับสวัสดีครับ